การเลือกซื้อคอมพิวเตอร์ Notebook หรือแล็ปท็อปสักหนึ่งเครื่องเนี่ย
อืม
เอาแบบคนไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้เลยมีตังค์อย่างเดียว
คุณควรจะต้องรู้อะไรบ้าง
อืม
คุณดูตอนนี้เลย จบแน่นอนตอนนี้จบ
เราจะบอกแบบเอาแบบใช้ได้เลยนะคะ
นะ เดี๋ยวเราคุยพร้อมกันคุณโอมอุดมวณิชอยู่ในสายด้วย อันดับแรกถามก่อน ทำไมถึงแนะนำ Notebook
อืม
ทำไมถึงไม่แนะนำคอมพิวเตอร์ฮะ
ถ้าเป็น Notebook นะครับ ข้อดีเลยก็คือว่าเราสามารถยกไปใช้งานที่ไหนก็ได้ เพราะถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยเราแบกไปที่ไหนก็ไม่สะดวกเลยครับ
เมื่อก่อนมีความคิดว่าถ้าเป็น Notebook เนี่ยสเปคยังไงมันก็สู้คอมไม่ได้
สเปคบางอย่างนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังสู้ไม่ได้
ฮะ
อืม
แต่ถามว่าถ้าใช้เรียนออนไลน์นะในราคางบประมาณที่เท่ากันนะฮะเงินที่เท่ากันเนี่ยสบายๆเลยถ้าเล่นเกมหรือทำกราฟิกอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ เอาล่ะเพราะนั้นเลือกซื้อ Notebook เอาขนาดหน้าจอกี่นิ้ว
ครับ ขนาดหน้าจอที่เหมาะสำหรับเรียนออนไลน์มากที่สุด ถ้าต้องการซื้อเครื่องใหม่นะฮะ
ฮะ
คือ 15.6 ครับ
แล้วขนาดใหญ่ได้ไหมบางคนแบบชอบจอใหญ่ฮะ
ขนาดใหญ่กว่านี้ได้ แต่จะเป็นขนาดที่ทำงานกราฟิกแล้วหรือเป็น
อืม
Notebook ที่แบบเล่นเกม
ครับ
ซึ่งราคาเครื่องก็จะสูงขึ้นไปอีก ที่ดูต่อมาเลยเนี่ยนะครับ CPU เนี่ยนะครับหรือหน่วยประมวลผลเนี่ยก็มีสิ่งสำคัญ ที่เราได้ยินชื่อกันในท้องตลาดเนี่ยนะครับ ก็จะมี
ฮะ
Intel Core i3 นะครับ i5 i7
อ่า
ตัวเลขสูงก็ยิ่งแพงใช่ไหม
ยิ่งแพง ถูกต้องครับ ถ้าใช้งานแค่เรียนออนไลน์เนี่ย Intel i3 ก็เพียงพอแล้วนะครับ
อืม
หรือถ้าเป็นฝั่ง AMD นะฮะ ก็จะมี AMD Ryzen 3 แล้วก็ 5 กับ 7 อันเนี้ย 5 กับ 7 ราคาก็จะสูงขึ้นไปแล้ว แต่ถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดซื้อต่ำกว่า i3 ได้ไหม ต่ำกว่า
ฮะ
Ryzen 3 ได้ไหม ได้นะฮะแต่ว่าเราอยากจะเปิดหลาย
ครับ
ๆ หน้าต่าง เราอยากจะทำนู่นทำนี่เยอะ
ครับ
ๆ เนี่ย มันเริ่มไม่ไหวแล้วมากขึ้นมากขึ้นแล้ว
มันก็จะช้าคิดอยู่นั่นแหละเปิดอะไรก็โอ้ย
มันก็จะช้าลง ใช่ใช่ครับ
ฮะ อันต่อมาที่ได้ยินใหญ่ฮะ
ครับ
แรม
อันนี้สำคัญมากเลยครับแรมเนี่ยจะถือว่าเป็นหน่วยความจำชั่วคราว
ฮะ
เมื่อเราเปิดเครื่องมานะครับ แรมจะทำงาน
ครับ
นะครับ เมื่อไหร่ที่เราเปิดโปรแกรมทุกอย่างขึ้นมาเนี่ย โปรแกรมเหล่านี้จะเก็บอยู่ในแรมฮะ แรมที่มีความต้องการในปัจจุบันนะฮะ
ครับ
ต้องมีขั้นต่ำอยู่ที่8กิกนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
แนะนำนะฮะ ถ้าเครื่องเขาแถมมา4กิกอยู่แล้ว และให้ใส่เพิ่มได้อีก1แถว
ครับ
เราจะใส่อีก4กิกเข้าไปก็ได้
ครับ
บางคนก็บอกว่าซื้อ16เลย งบไม่แพงมาก
ครับ
ใช้งานได้สบายๆเลย
อืม
คราวนี้มาถึงฮาร์ดดิสก์แล้วครับ
ฮาร์ดดิสก์
อืม
ฮาร์ดดิสก์นะครับนะฮะฮาร์ดดิสก์เนี่ยคือที่เก็บข้อมูลของเราดีกว่า ทุกวันนี้ Notebook ที่ขายอยู่ในท้องตลาดนะฮะ จะมีฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์หรือ 1,000 กิกเป็นพื้นฐานเลย
ครับแล้วต่อให้มันไม่พอคุณก็สามารถไปซื้อ external
อื ม
External hard disk
อ่า
หรือ flash drive เนี่ยเก็บข้อมูลได้
ใช่
ถามว่าอ้าวแล้วบางเครื่องเนี่ยที่เขาเขียนว่า SSD ล่ะคืออะไร อันนั้นเนี่ยไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์นะฮะ
ครับ
นะครับ SSD เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหน่วยความจำแบบหนึ่งนะครับที่เข้ามาแทนที่ฮาร์ดดิสก์
ครับ
ถามว่าดียังไงนะครับข้อที่1เลยนะครับอ่านเขียนข้อมูลได้รวดเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยเยอะมาก
ครับ
แต่ข้อเสียคือ SSD เนี่ยจะมีราคาที่สูงกว่าฮาร์ดดิสก์
อืม อืม
อยู่พอสมควรเลย
อันนี้ที่พูดมาหลักๆนะครับก็จะเป็นเรื่องหลักๆเกี่ยวกับการเลือกซื้อแต่เรื่องอื่นๆก็ยังมี
ต้องบอกเลยครับเว็บแคมต้องมีถ้าเกิดซื้อพร้อมเว็บแคมมาเลยเนี่ยดีที่สุดเลยเรื่อง Wi-Fi ครับ
ฮะ
Wi-Fi เนี่ยต้องรองรับขั้นต่ำเลยนะ Wi-Fi 5 GHz เนี่ยต้องมีแล้วนะครับและมีบลูทูธกรณีที่ไว้ใช้หูฟังไร้สาย
ครับ
ถัดมาครับคือพอร์ต USB แล้ว
ฮะ
นะพอร์ต USB เนี่ยควรจะมีอย่างน้อย2ช่องขึ้นไป
ครับ
ชิ้นส่วนของ Notebook เนี่ยนะฮะมีราคาที่ค่อนข้างแพง
ฮะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดจอนะครับเกือบทุกอย่างเลยแพงหมดเลย
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย Notebook ส่วนใหญ่จะมีประกันมาให้2ปี
ครับ
บางยี่ห้อต่อได้ถึง3ปีครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของซอฟต์แวร์ครับควรจะต้องมี Microsoft Windows 10 ติดมาด้วยครับ
นะฮะ
ซึ่งบางเครื่องเนี่ยไม่มี Windows แนะนำซื้อ Windows เพิ่มเลยครับ
ครับ
ทางร้านจะเป็นคนลงให้เราเอง
2-3 พันประมาณนี้อืม
2-3 พันบาทนะฮะแต่ลงไปแล้วเนี่ยนะครับสามารถใช้กับเครื่องได้ตลอดเลยตามอายุของเครื่องเลย
เอาล่ะถ้าพูดถึงยี่ห้อนะครับตอบค่อนข้างยากเป็นความชอบของแต่ละคนขึ้นอยู่กับราคาด้วยก็จะอยู่เนี่ยประมาณหมื่นอัพแล้วกัน 15,000
อืม ก็หมื่นอัป
13,000 15,000
เหมาะสมหน่อยนะคะ
นะ
ใช่ครับ
คุณซื้อที่ถูกสเปคแล้วราคามันอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยมันตามมานะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเลือกซื้อนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับช่วยกันแชร์นะจะได้ประโยชน์กัน
อืม ค่ะ